ใช้มือข้างนี้ค่ะ บีบตรงนี้ ใช้มือตรงนี้ บีบ บีบสองข้างได้ไหม ได้ แต่ว่าน้ำหนัก การโฟกัสจะไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ ทุกคนใช้มือข้างนี้ บีบ กดตรงเนี้ย กดท้ายทอย กดท้ายทอย สเต็มเซลล์ใช้ดีมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่เดซี่ค่ะ สเต็มเซลล์ตอนนี้ใกล้หมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ รอบที่สองเข้ามานี่ก็คือหมดเกลี้ยงเลย เหลืออีกแค่ไม่กี่กระปุกเองค่ะ พี่เดซี่ค่ะ น้องนี่แบบว่าสั่งของเข้ามาช่วงนี้ไม่พอขายเลยค่ะ สัญญาเลยค่ะ ว่ารอบหน้าน้องจะตุนของโหดๆเลย รอบนี้ก็ตุนของโหดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่พอขายค่ะ บีบค่ะ ทุกคนดู ทุกคนดูสังเกตค่ะ เชิดมากกว่าเดิม พอน้องบีบคอเมื่อสักครู่นี้ทุกคนดูค่ะ ยกขึ้นชัดมากเลยค่ะ ใช่ ตาเฉี่ยว ขึ้นเลยค่ะ ดูนะคะ จับไม่ได้เลยค่ะ รอบนี้ อ่ะ บีบข้างนี้ค่ะ น้องอยากให้ทุกคนน่ะ เอาไปหัดทำเองให้ได้ มันจะได้เป็นความรู้หนึ่ง เป็นวิชาติดตัวเอง เอาไว้ทำให้ตัวเอง เอาไว้รักษาตัวเอง อ่า เอาไว้ทำให้ตัวเอง เอาไว้รักษาให้กับตัวเอง คุณมีครีมรักษาป้าไหมคะ มีค่ะ สเต็มเซลล์เลยค่ะ สเต็มเซลล์กล่องสีชมพูค่ะ ดีงามมาก แล้ว balm ใช้ยังไงคะ balm ใช้เป็นตัวที่หนึ่งเลยค่ะ ในการลงเนี่ย หน้าอย่างเงี้ย เอา balm ลงแล้วก็นวดวนวนวนจะเกลี้ยงออกหมดเลยค่ะ หน้าจะนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ทุกคนดูค่ะ บีบตรงท้ายทอยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดึงขึ้น บีบแล้วก็ยกขึ้น บีบยกขึ้น บีบ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ใครที่มาดูน้องตอนนี้นะ อยากสวยได้ด้วยปลายนิ้วทุกคนดูค่ะ หายหมดแล้วอะใครได้เห็นตอนที่น้องทำตั้งแต่เริ่มต้นบ้างคะ ตอนที่น้องจับผิวหน้าของน้องเมื่อสักครู่นี้นะ หน้ามันจะยืดติดมือไปเลย ทำไปทั้งหมดกี่ท่าเมื่อสักครู่นี้จำท่าได้ไหมคะ ปรากฏว่าหน้าแน่นขึ้นมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะ แน่นขึ้นมากๆเลยค่ะ อยากได้ท่าที่ใครอยากได้ท่าแบบ ใครอยากได้ท่าที่แบบทางลัดเลย ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา เดี๋ยวน้องให้ท่าทางลัดที่แบบเจ๋งมากๆเลยกับทุกๆคน